สวัสดีค่ะ วันนี้มีผ้าพันมาแนะนำอีกแล้วค่ะ ผ้าพันตัวนี้กว้างสองเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะคะ คือกว้างมากนะคะ สีสวยสีไม่ซ้ำใครเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือสีที่แม่ค้าใส่นะคะ เป็นสีชมพูนะคะ อ่า สีจะเป็นแดงอมชมพูนิดๆพื้นนะคะ ดอกเป็นสีชมพูนะ นี่แม่ค้านุ่งพันเลยนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ตัดนะ นุ่งพันเองนะคะ เนี่ยใช้ผูกแล้วก็พัน เพราะว่าตัวนี้เป็นผ้าพันนะคะ ทุกตัวเย็บริมมาแล้วนะ สามารถนุ่งพันได้เลย ใครที่ไม่อยากเอาไปตัดก็คือนุ่งพันได้เลยนะคะ สีที่สองนะคะ เป็นพื้นแดงนะคะ พื้นแดงแล้วก็ดอกตรงนี้เป็นสีส้มนะคะ ไปใส่กับเสื้อสีส้มก็คือสวยเหมือนกันนะคะ จ้ะ เดี๋ยวนุ่งให้ดูนะ ค่ะ สีนี้สวยเหมือนกันนะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทจ้า ผืนต่อไปนะคะ ตรงพื้นเป็นตรงนี้เป็นสีกรมอมม่วงนะคะ ดอกเป็นสีม่วงนะ ปลายม่วงใส่กับเสื้อม่วงก็สวยค่ะ ตัวนี้ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท กว้าง สองเมตรยี่สิบ ผ้าซับน้ำทุกผืนเนื้อผ้าเป็นเนื้อปาเต๊ะ เป็นคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ ค่ะ สีม่วงนะคะ สีนี้สวยเหมือนกันค่ะ จ้า สีต่อไปนะคะ พื้นเป็นสีส้มอมน้ำตาลนะคะ ดอกเป็นสีส้มนะ ใส่กับเสื้อสีส้มก็สวยตัวนี้นะคะ ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ร้านเรามีเก็บเงินปลายทางนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่จังหวัดตรัง อำเภอห้วยยอดนะคะ ต่อไปสีนี้เป็นสีพื้นเป็นออกน้ำตาลนะคะ ดอกเป็นสีเหลืองใส่กับเสื้อเหลืองก็สวยค่ะ ตัวนี้นะคะโอ้สวยมาก ใส่กับเสื้อเหลืองคือสวยนะคะ ตัวนี้ตัดเป็นเอาไปตัดเสื้อ ตัดกางเกง ตัดผ้าถุง ตัดชุดแสกได้หมดเลยค่ะ ใครไม่อยากตัดก็สามารถเอามาพันได้ต่อไปนะคะ พื้นเป็นน้ำเงินหรือกรมนะคะ ดอกเป็นสีฟ้านะคะ ค่ะ ดอกเป็นฟ้านะคะ ตัวนี้ราคา สองร้อยห้าสิบ บาททุกผืนนะคะ ต่อไปสีเขียวนะคะ ตรงพื้นเป็นเขียวเข้มนะคะ ดอกเป็นเขียวเขียวสว่างนะคะ ตัวนี้ไปใส่กับเสื้อเขียวก็คือสวยนะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาททุกผืนนะคะ สวยมากเลยค่ะ ใครสนใจทักกันเข้ามาได้นะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ขอบคุณมากค่ะ